ช่วงนี้อากาศดีนะ
อยู่บ้านแล้วดีดีที่ไม่ร้อนกว่านี้
นี่เรากำลังเดินตามหาซอสมะเขือเทศอยู่นะครับผม ไหนฮะ ไม่มีฮะ ตรงนี้ คุณพาผมไปไหนฮะ อันนี้มันที่ฉีดแมลงครับ ซอสมะเขือเทศนะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง พาไปดู ไม่ใช่ นี่ครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า tomato sauce
อ้าว ไม่ใช่ ketchup
ketchup ketchup in America นะครับ เขาจะใช้คำว่า ketchup นี่คือโลซันยาไอโลซา
โลสัญญา
อันนี้คือ Heinz
ไฮพี่ชอบไฮปกติอะมีไหม
Heinz ออร์แกนิกอีกอันนี้ไม่ใช่
แต่อันนี้มันไม่เอาแพงไปกินออร์แกนิก
อุ้ย 200เลยเหรอแพงยังวะ
ละ สองอัน
นี่ครับเราได้แล้วนะครับ ซอสมะเขือเทศนะครับ tomato ketchup Heinz นี่ squeeze me every last drop
เย็บ
mayonnaise มาลอง
มาลอง
มา
มาลองเนส
ลอง อ๋อ ออกเสียงได้ดีนะเออ
เอ่อ
เราเรียนที่อังกฤษมาเนี่ย
มาลอง มาลองเนส
มาลองนี้
มาลองเนส
ตอนนี้เราก็ไปสั่งอาหารที่ Y Connection มาแล้ว
เอาอะไรไหม
เดี๋ยวไปดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างที่บ้าน
ไม่มีเนาะ
เพราะว่า สั่งมาเยอะมากนะครับ มีพิซซ่า
เพราะเขาอยู่ซุปเปอร์
มีไก่ด้วย เหมือนคล้ายๆนิวออร์ลีนส์แล้วก็มีแฮมอะไรอะของฝรั่งฝรั่งอะที่กินกับไวน์ซึ่งผมก็ไม่รู้จักนะครับ
เขามีขวดไหมที่ร้าน
ผมกินไม่เป็น เดี๋ยวพี่แตงโมเขากินนะฮะ เดี๋ยวยังไงไปถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะ ว่ามันสั่งอะไรมาบ้าง อันนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อได้หมดแล้วใช่ไหม โอเคเช่นผู้สอนนะครับว่าผมนะครับ
นี่ครับ นี่นะฮะ อาหารของเราวันนี้ ครับ
ครับ
นี่นะฮะ ก็เป็นแฮมนะฮะ
คือถ้าไปซื้อข้างนอกพวกทำเองมันก็จะถูกกว่านี้ไงเพราะมันไม่ต้องเสียค่าแบรนด์ถูกปะล่ะ
เป็นไปได้